นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เพลิงรักล่าหัวใจ บทนำ เธอกับเขาออกล่าคนคนเดียวกัน คนหนึ่งเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ อีกคนเป็นอดีตมาเฟีย ทว่านักค้ายาเสพติดอย่างอองตวนไม่ยอมง่ายๆ มันแค้นคนที่ต่อต้านมันทุกคน เธอพลอยฟ้าตำรวจหญิงที่ปลอมตัวมา เธอต้องการจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของอองตวน ขณะที่ปีเตอร์สันที่กำลังไล่ล่าอองตวนอยู่เช่นกันกลับเข้าใจผิด เพราะเขาเคยช่วยเหลือเธอไว้ ไม่คิดเลยว่าเธอกลับกลายจะเป็นศัตรูของเขาเสียอีก อุตส่าห์หลงรักในความสวยสดใส โดยเฉพาะดวงตาคมกลมโตแบบสาวไทย เขาโกรธมาก เพราะอองตวนออกข่าวใหญ่โต ว่าพลอยฟ้าคือลูกของมัน นี่เขาช่วยลูกสาวของศัตรูเอาไว้หรือนี่ บ้าที่สุด ไม่มีทางสละ เขาจะต้องแก้แค้นให้ได้ ทั้งเธอ และไอ้อองตวน ด้วยความแค้นเก่าที่ฝังรากลึก แต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ ผมอยากจูบคุณ อย่ามาทำเนียนนะคะ แค่นี้ฉันก็เสียเปรียบคุณมากพอแล้ว สาวน้อยบอกพร้อมกับแก้มที่ออกสีระเรื่อ เพราะทนต่อความหล่อของเขาไม่ไหว แล้วทำไมยอมให้ผมหอมแก้มได้ล่ะ จะบ้าหรือไง เธอว่าพลางค้อนอย่างเอียงอาย แล้วจูบริมฝีปากเขาเร็วๆหนึ่งที พอใจหรือยังคะ เขาไม่ตอบ แต่กลับกระวัดรัดแขนแข็งแกร่ง รัดร่างอันบอบบางเข้าหาเขาอีกนิด แล้วทิ้งตัวลงบนเตียงด้วยกัน ทำเอาพลอยฟ้าทำอะไรไม่ถูก เพราะอกอวบๆกลับเบียดชิดกับอกที่ล่ำสัน ไหนว่าจะไม่ฝืนใจฉันยังไงล่ะคะ ก็ยอมดีๆสิจ๊ะ เซ็กซี่ ผมจะได้รักคุณให้เต็มรักยังไงล่ะ ว่าแล้วเขาก็ประทับจุมพิตอันวาบหวาม จนเธอแทบตายคารสหวานที่เขามอบให้ และอกแกร่งกำยำของหนุ่มหน้าหล่อที่แสนล่ำสันยังเย้ายวนรันจวนใจเสียเหลือเกิน จบแล้วนะคะ อันนี้คือ บทนำเนาะ บทนำเพลิงรักล่าหัวใจนะคะแต่ฝากนิยายเรื่องนี้ด้วยเนาะ จะออก ให้ติดตามกันวันที่ 13 ตุลาคมเนาะ ก็ฝากด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ